สวัสดีค่ะ พบกับรุ้งอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามาพบกับคันนี้เลยนะคะ Raptor นะคะ ขวัญใจวัยซิ่งวัยสายออฟโรดนะคะ สาวๆก็ชอบนะคะ อย่าบอกนะว่าขับได้แต่ผู้ชายบอกเลยว่าเจ้าของอ่ะเป็นผู้หญิงนะคะ มีหลายคันเลยนะคะ เจ้าของเป็นผู้หญิงเยอะแยะมากมายเลยนะคะ สายลุยนะคะ พี่ๆที่มาจากระยองนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็ บอกได้เลยว่าไม่ได้ขับได้แต่ผู้ชายนะคะ สายแข่งสายซิ่ง สายรถแบบ ยกสูงสายออฟโรดมาเลยค่ะ เดี๋ยวลุงจัดให้นะคะคันนี้เดี๋ยว ราคาค่าตัวเขาก่อนละกันนะคะ อยู่ที่ 1,869,000 บาทนั่นเองนะคะ ราคาจับต้องได้นะคะ กระบะ high-end ที่แบบว่ากระบะเทพเลยดีกว่านะคะ ราคาที่แบบว่าเกือบ 2 ล้านอะเรามาดูกันว่าออปชันของเขามีอะไรมาบ้างนะคะ ว่าเขาจะเทพแค่ไหนเขาจะหล่อแค่ไหนแล้วเขาจะแบบทำอะไรได้บ้างนะคะโหเยอะมากมาดูเลยค่ะ กระจังหน้าก่อนเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้า Raptor นั่นเองนะคะ เป็นฟอนต์แบบ FORD นะคะ จากโรงงานเลยนะคะ สีดำแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกล้อง 360 องศารอบคันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีที่ทำความสะอาดนะคะ อันนี้เวลาลุยนะคะ สายลุยเรานะคะ ต้องมีเอาไว้นะคะก็ทำความสะอาดนะคะ ฉีดน้ำทำความสะอาดตัวกล้องตรงนี้เลยนะคะ กล้อง 360 องศาอย่างที่ลุงบอกไปจะมีรอบคันเลยนะคะ กระจังจะเป็นรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ เพื่อระบายความร้อนนะคะสำหรับรถที่ใช้ความเร็วนะคะ แล้วก็เครื่องยนต์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ สมรรถนะสูงมากๆเลยนะคะ ให้พละกำลังถึง 397 แรงม้านะคะ แรงบิดอยู่ที่ 583 นิวตันเมตรเลยนะคะ สูงส่งมากๆเลยนะคะ บอกเลยว่าเป็นกระบะที่จะน่าจับตามองมากๆเลยนะคะ เพราะเกือบ 400 แรงม้าแล้วนะคะ ไปดูด้านล่างกันค่ะ ไปค่ะ ด้านล่างเขาก็จะมีห่วงลากจูงให้ 2 ห่วงแบบนี้เลยนะคะ จริงๆ อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ลูกค้าตรงนี้มันจะมีฝาปิดให้นะคะ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าเขา request มาบอกว่าขอเปิดนะคะ เพราะว่าจะเอาไปใช้งานนะคะ แต่ว่าตัวอะไหล่หรือว่าตัวฝาครอบเราเก็บไว้ให้ลูกค้านะคะ บางคันก็เปิด บางคันก็ปิดสังเกตดูได้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเปิดใช้งานค่ะ ตรงนี้เขาจะต้องใช้เครื่องมือในการเปิดนะคะ ลูกค้าบอกว่าไม่ได้ซีเรียสตรงนี้ขอแบบนี้ไปเลยนะคะ ไปค่ะ เราก็ไปดูนะคะ ด้านล่างนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ ยาวนะคะ เขาจะเรียกว่าการแคร้งด้านล่างนะคะ ยาวไปจนถึงใต้ท้องรถเลยนะคะตรงนี้ ต้องก้มลงไปดูนะคะ แต่ว่าคือดูได้เพราะว่า ตัวรถค่อนข้างจะสูงนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นเหล็กนะคะ คือแบบใช้งานได้จริง ๆนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้อะค่ะ คือปกตินะคะ เราก็จะเขาเรียกอะไรนะ ถ้ารถโดยทั่วไปนะคะ ที่ไม่ใช่ Raptor นะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ Raptor เขาออกแบบมาให้สำหรับลุยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นท้องถนนแบบไหนนะคะ ตอนนี้น้ำท่วมเราก็เอาไปลุยได้เลยนะคะ หล่อเนอะเซ็นเซอร์นะคะ มีแบบ 4 จุดเลยนะคะ 4 จุดเหมือนเดิมเลยนะคะ มีมาให้ครบเลยจากโรงงานนะคะ มาค่ะ หล่อเนาะ ไปดูด้านบนนะคะ มิติตัวรถด้านบนนะคะ ก็จะเป็น ฮูดนะคะ เรียกว่าฮูดแล้วกันเนาะ2ตัวนะคะ เพื่อระบายความร้อนนะคะ2ฝั่งเลยนั่นเองนะคะสำหรับรถที่ให้พละกำลังสูงขนาดนี้เขาจะติดตั้งมาให้นะคะ ไม่เขาเรียกอะไรนะว่าไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้จริงๆนะคะ ไม่ต้องใส่จมูกกันใหญ่ๆนะคะ อันนี้ก็คือหล่อมาจากโรงงานเลยนะคะ ระบายความร้อน ไปค่ะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟ Matrix LED ตรงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าบอกเลยว่า มีเฉพาะตัวท็อปเท่านั้นเองนะคะ นะคะ เป็นตัวไฟนี้ก็คือความพิเศษของเขาก็คือสามารถเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ปรับลำแสงของไฟเนี่ยอัตโนมัติด้วยนะคะ เป็นลูกแก้ว 2 ลูกแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับไฟ Daytime Running Light แบบนี้นะคะ หล่อมากๆนะคะ มีเฉพาะรุ่นนะคะ อย่างที่บอกว่ามี Raptor นะคะ มีWildtrak ตัวท็อปนะคะ เราก็จะมีตัว Everest ตัวท็อปสุดเท่านั้นนะคะ ถึงจะมีนะคะ Raptor นะคะ มีรุ่นเดียวนะคะ มีตัวเดียวนะคะ มีหลายสีนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ แปรผันตามพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยตั้งตรงไฟก็จะติดทั้ง2ดวงนะคะ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกหรือว่าช่วยในเรื่องของความปลอดภัยเราหันซ้ายหมุนพวงมาลัยไปซ้ายนะคะ ไฟจะติดดวงซ้ายนะคะ หมุนขวาก็จะติดขวานั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะคือช่วยตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีมากๆสำหรับไฟนะคะที่เขาทำมาใหม่เป็นตัวแบบคล้ายๆทรงอเมริกาเลยนะคะทำให้ อย่างที่ลุงบอกอะค่ะทำให้การส่องสว่างในช่วงกลางคืนนะคะ มันสว่างมากๆนะคะทำให้รถไฟหน้าเห็นเราได้ชัดนะคะ แล้วก็เราสามารถปรับลดแสงไฟนะคะ ไม่ไปแยงตารถคันหน้า คือส่องสว่างแต่ไม่แยงตารถคันหน้านะคะขับขี่บนท้องถนนรับรองว่าปลอดภัยนะคะ อีกทั้งทางด้านหลังนะคะ เราก็จะมีไฟดวงใหญ่ๆเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ไปค่ะ แม็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขอบ 20 นะคะ เป็นซีรีส์ยางนะคะ 285/55 R20 อันนี้คือซึ่งเปลี่ยนมานั่นเองนะคะ เป็นยาง all terrain เหมือนเดิมนะคะ แต่ลูกค้าอยากได้เป็นขอบ 20 นะคะ ขอบเดิมจะเป็นขอบ 17 อันนี้แจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ตัวเดิมจะเป็นขอบ 17 อันนี้ก็ใส่มาใหม่นะคะ แม็กเป็นแบบ Full L แบบนี้เลยนะคะ แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ ออฟเซ็ตไม่ลบนะคะ ไม่ติดลบนะคะ ออฟเซ็ตปกติเลยนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นลูกค้าออกแบบมาเองเลือกลายมาเองเลยนะคะ ลูกค้าสามารถกำหนดได้อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ ไปค่ะ บันไดเนาะตรงนี้ก่อนละกันนะคะ แวะไปนิดนึงนะคะ ตรงนี้ตรงแก้มข้างเป็นเฉพาะรุ่นนะคะ เป็นเฉพาะรุ่น Raptor เท่านั้นนะคะ เป็นตัวช่องระบายความร้อนนะคะ เราเพราะด้วยตัวรถที่ว่ามีเครื่องยนต์สูงนะคะ ให้พละกำลังสูงนะคะ แล้วก็เน้นการใช้งานจริงๆนะคะเขาก็เลยมีตัวระบายความร้อนนี่ค่ะ แทบจะทั้งคันเลยนะคะ ช่วงล่างก็มีนะคะ แล้วก็แก้มข้างนะคะ อันนี้ก็สำหรับเพิ่มความหล่อเข้ามาอีกนะคะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เป็นซุ้มล้อไม่ใช่แก้มข้างซุ้มล้อนะคะ ขนาดประมาณ 6 นิ้วเลยนะคะ พร้อมตรงนี้นะคะ บังโคลนนะคะ ก็สำหรับลุยนะคะ ดินโคลนอะไรพวกนี้ก็ว่ากันไปเลยนะคะ กล้องนะคะ 360 องศาที่ลุงบอกไปจะอยู่ที่ตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะ พร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ตัวเส้นยาวๆอัปเกรดมาจากตัวเดิมนะคะ ยาวแล้วก็มองเห็นชัดนะคะ เราเปิดทีก็คือหล่อมากอ่ะจริงๆนะคะ เคยทำให้คลิปตอนกลางคืนให้อยู่เนาะกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ บานใหญ่บานโตแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีขอบนะคะ ทัศนวิสัยในการมองเห็นนะคะ ก็จะมีแจ้งเตือนสำหรับเวลารถมาใกล้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีไฟส่องสว่างด้าน เขาเรียกในตรงใต้กระจกนะ จะมีไฟส่องสว่างด้วยนะคะ นะคะ มีเฉพาะรุ่นนะคะ แล้วก็บันไดนะคะ บันไดมาจากโรงงานเลยนะคะ เห็นไหมคะ คือใช้งานได้จริงได้ทนทานไม่ว่าพี่จะเอาไปลุยน้ำนะคะลุงบอกเลยว่า คือตอนนี้คือถ้าไปลุยน้ำคือสนิมอะไรไม่มีแน่นอนเลยนะคะ ก็ใช้งานได้จริงๆนะได้ 80 เซนนะคะ น้ำไม่เข้าตัวรถนะคะ น้ำจะเลยขอบประตูขึ้นไป แต่ว่าตัวไม่เข้าตัวรถแน่นอนนะคะ แล้วก็ไม่มีอันตรายกับเครื่องยนต์แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราออกแบบเครื่องช่วงล่างมาอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ ไปค่ะตรงไหนต่อแล้ว ตรงเบ้ามือจับนะคะ ตรงนี้ก็คือสามารถสอดมือเปิดได้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีช่องให้นะคะสำหรับเปิดนะคะ นี่คือไม่เปิดนะ อันนี้ไม่เปิดนะคะ ไม่ให้ดูช่วงในนะข้างในนะ แล้วก็ ไปค่ะด้านหลังเนาะติดฟิล์มเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปดูด้านหลังอันนี้ลูกค้าใส่เพิ่มมาก็คือฝาปิดท้ายแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะ roller shutter นะคะ อันนี้ติดสั่งติดมาจากโรงงานเป็นของ Hamer เลยนะคะ เป็นแบบไฟฟ้านะคะ เราจะมีรีโมทการใช้งานให้นะคะ ลูกค้าสามารถเอาไปเขาเรียกอะไรนะ ใช้งานได้จริงๆอ่ะบอกได้เลยนะคะ ระบบการทำงานของเขานะคะจะปรับได้ทั้งหมดนะคะ7โหมดเลยนะคะ แล้วก็มีเสียงท่อนะคะ เป็นของแบบมหานะคะ ก็คือ4โหมดเหมือนกันนะคะปรับโหมดการใช้งานได้ก็คุ้มค่ามากๆแล้วนะคะ โช้คอัพนะคะโช้คอัพเป็นแบบ Fox นะคะ 2.5 นิ้วนั่นเองนะคะ เป็นดิสเบรกทั้ง4ล้อนะคะ นะคะ คุ้มค่ากับการใช้งานค่ะ ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์นะคะโอ้โห คือนับดูนะคะว่ามีกี่จุดนะคะ นะคะ มีเยอะมากๆเลยนะคะ เซ็นเซอร์พร้อมใช้งานนะคะ พร้อมกล้องถอยจอดด้วยนะคะ กล้องถอยจอดจะอยู่ตรงนี้เลยนะคะอาจจะ sync กับทางตัวหน้าจอเลยนะคะ มีโลโก้นะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่3อยู่ตำแหน่งเดียวกันเลยนะคะ ห่วงลากจูงเราจะมี2ห่วงให้นะคะสำหรับฝาท้ายนะคะสำหรับ ดูตรงที่ใต้กันชนท้ายนั่นเองนะคะแล้วก็จะมีท่อนะคะ2ท่อเลยนะคะแล้วก้มลงไปด้านท้ายนะคะ ก้มต่ำลงไปก็จะเห็นยางอะไหล่นะคะ มีมาให้เรียบร้อยเลยนะคะด้านล่างที่พี่มองเข้าไปนะคะ จะเป็นโช้คอัพนะคะ ที่แยกตัวมาจากแชสซีเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เป็นโช้คอัพบล็อกนะคะ นี่สำหรับช่วงล่างนะคะ พร้อมลุยมากๆพร้อมลุยแค่ไหนพี่ต้องก้มต่ำลงไปดูเหมือนกันนะคะ นะคะ อันนี้ก็คือสำหรับพวก FC นะพี่ FC นะคะของ Ford แล้วนะคะ แล้วก็ สายลุยนะคะ สายออฟโรดนะคะ บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนกับตัว Next Gen นะคะ Next-Gen Ranger Raptor คันนี้นะคะ ชื่อเต็มของเขาคือ Raptor นั่นเองนะคะ อย่างที่หลายคนบอกไปนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่อัปเกรดมาแล้วเป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะคะ ตัวแรกที่เปิดตัวไปก็คือได้รับยอดจองยอดขายแบบถล่มทลายนะคะ แต่ตัวนี้อัปเกรดมาเยี่ยมกว่าอีกนะคะ ก็คือลูกค้าให้ความสนใจมากๆเลยนะคะ ก็เป็นรถยอดนิยมณตอนนี้เลยนะคะ ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างที่ลุงบอกไปนะคะ เป็นเครื่องยนต์ที่ตอบโจทย์มากๆ ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างนะคะ ด้านในนะคะ หน้าจอกว้างเท่าแท็บเล็ตหนึ่งเครื่องเลยนะคะ ก็ถ้าสมมุติจะดูด้านในอะค่ะ มีคลิปที่ลุงทำไปแล้วนะคะ เป็นรถทดลองขับด้านหลังสีส้มนะคะ ลองสไลด์ไปดูได้เลยนะคะ มีหลายคลิปแต่คันนี้เป็นรถลูกค้าจะให้ดูประมาณนี้ก่อนนะคะ เสียงท่ออะไรต้องไปดูคันเก่านะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ลุงฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ Raptor สีดำนะคะ Next Gen Ranger Raptor นะคะ เครื่องยนต์ 3.0 V6 Twin Turbo นั่นเองนะคะ เป็นเทอร์โบคู่นั่นเองนะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับที่เราใช้ในรถแข่งอะค่ะ นะคะ รถมาอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็ฝากช่อง YouTube นะคะ รุ้งพาลุย Channel แล้วก็ อะไรนะเพราะเพจนะคะรถมาเพจนะคะ ก็จะเป็นรุ้งพาลุยนะคะปอดปอดรุ้งพาลุยนั่นเองนะคะ แล้วก็เบอร์โทร 061-1698999 นั่นเองนะคะ วันนี้รุ้งนะคะ เซลล์สายรุ้งเซลล์ใจดีที่สุดติดต่อง่ายที่สุด แล้วก็บริการหลังการขายอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ วันนี้ลุงก็ฝากคลิปไว้ด้วย แล้วก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยสวัสดีค่ะ